สวัสดีครับ พี่น้องครับ ช่องนครวงศาเสกครับดำเนินรายการโดยบ่าวขอดนครวงศาเสกครับพี่น้องครับ นะครับ ตอนนี้นะครับนั่งอยู่ที่ครัวสำนักงานศิลปินผู้ไทย บรรยากาศฝนตกครับพี่น้องนะครับ ชีวิตหมอลำเป็นจังซี่แหละครับ ผมก็หัวกะมากะบ้านนะครับ มันไปเล่นมองใดมองใดเขากันยกเลิกเบิดจักสิไปจะใดมาจากใดนะครับก็นั่งคุยกันโซกันเล่นตะเมาะแต่แมะนี่แหละกับ แม่ครัวนะครับ สง่าวงศิลป์นะครับ เงินสิใส่กับบ่มี <laughs> พี่นั่งนับเงินล่ะ
พากันนับเงินเหรียญบาทจะว่าจะพาไปซื้อหยังสุดอก
นับเงินเหรียญบาทสิไปซื้ออีหยังล่ะ
ก็ดอกมันบ่พอสิใส่หยัง
โอ
ยามทุกข์กับมันทุกข์ซะเกินเนาะพี่น้องเอ้ยมัน
้ หุยหุยอุ้ยตายแล้วตายแล้ว
อย่ามา
ตายแล้วแม่ <laughs> อีหยังนี่อีหยังนี่เดี๋ยว อีหยังนี่ เออ
เอามา
รูปไผ
ลูกเพชรก็อยู่ในใจหั่นล่ะ
หุยหุยหุย ฟ้าสีคาม ฟ้าสีคามด้วยดิถ้าหลังนี่ป้ายนี่ แม่นบ่ รูปผู้ใดไม่รูปเจ้าบ่ เทียบหน้ามาก่อนน่ะ บ่แม่น
บ่แม่น
ผู้ใดวะ ผู้ใดแม่
ลูกสาว
ลูกสาว คนใด
เอากันน้ำฝนนั่นล่ะ
โอ้ผู้นี้บ่ เอ้าเว้าอยู่นี่ลูกเจ้ากับคุกคีหมอลำคือกันตัวนี้
น้ำฝนก็ว่าน่ะดูฝ่าสีขาม
เอาบ่แม่นแต่เจ้าบ่อนคุกคีนำหมอลำ
บ่ลูกสาวกับ
เอาลูกสาวไปเฮ็ดงานนำ
ไปเฮ็ดงานนำกับไปเสียงอีสานพร้อม
โอ้เราไปเต้นบ่
ไปเต้นเสียงอีสาน
อันผู้ท่าหลังนี่มันไปผู้ท่าหลังนี่
น้องเป๋ว
นางแป๋วแป๋วแป๋ววรัญญาบ่
แม่น จะรับเรียกหน่อยแล้วออกจากกู
บ่อุ้ยแล้วเราเคยมาอยู่นำเฮาอยู่เด้เนาะพักหนึ่ง
เคยมา
นางเอกแป๋ว โอ้ อยู่ฝ่ายสีคามนำกัน รูปเจ้าเด้บ่มีบ่
บ่มี
เอามาเบิ่งก่อนนะ
มันบ่มีห่วย
<laughs> เจ้านับเงินเจ้าสิไปไสนี่
นับเบิ่งซื่อๆน่ะมันได้พอ50 บาทบ่พอได้ซื้ออันนี้กินบ่
โอ้ยแต่ลีตนแต่แม่ <laughs> ชีวิตเฮาคือเป็นจังซี่คือเว้ย
30 บาทนี่ล่ะ
ฮะ
เอาแล้วเราหนุ่มๆร้อนๆนี่นี่
ตั้งแต่โควิดเข้ามานี่มัน เป็นไปไล่ต่างเลยเดี๋ยวนี้ พี่น้องเอ้ยนี่แหละชีวิตนะครับ
นั่งก็ซอกกระแส
นั่งก็ซอกกระแสพักกันนั่งเล่นอยู่ครัวครับ คุยกันกับแม่ครัวพอดีพักกันเดินทางเข้ามาถึงสำนักงานมื้อนี้
ลืมมาสวมผ้าขี้เหล็กตัวละค่ะ
พระขี้เหล็กมาใส่
เอามาแต่บ้านมาเด้อ
เอามาแต่บ้าน
บ้านสองห้องอำเภอร่องคำพุ่นนะ
บ้านร่องคำ
บ้านสองห้อง
วันนี้สิต้มผักขี้เหล็กบ่
สวมผ้าขี้เหล็กมาไล่สด บ่มีเงินก็กินไล่สดไปกินผักขี้เหล็กล่ะพี่น้อง
ไล่สดก็บ่ได้มาไล่ซ้ำเขาดอกเฮาก็ซ้ำนี่แหละ
ขอแล้วเพิ่นก็บ่ให้มันพระเอกนางเอกบ่ได้บ่ให้
ข้อยเป็นตลกข้อยก็ได้ซ้ำตลกกันละแม่เอ้ย
เป็นแม่ครัวไว้จักบาทไม่บ่ได้ตูนหรอก บ้าเลยล่ะเพิ่นก็บ่ให้ดอกอันซุ่มห่าง
จะตัวร้องเพลงให้เขาฟังดิ
บ่ ร้องก็บ่ได้คือเก่า
สาวไทยแลนด์เจ้านี่
ให้หยังเพิ่นก็บ่ให้ดอก แต่บ่ให้
นี่นะพี่น้อง
เพิ่นบ่มีความสำคัญ
แม่ครัวก็อยู่หลังครัว
อยู่หลังครัวนี่ล่ะ
คันบ่ทายคนก็บ่เห็น พากันหัวกันมาฮอดมาถึงสำนักงานพี่น้องนะครับมันบ่มีงานก็หยุดหลายมื้อเติบพอดีหัวหน้าเพิ่นไลฟ์สด กลุ่มปิดก็เลยโทรกันเข้ามาก็เลยพากันมา ก็มาพอแล้วนับเหรียญพอดี โกกโลกเกกเล็ก โอ้ ผักขี้เหล็กเก็บมาแต่บ้านผู้ใดเราก็ได้เอามาเฮ็ดส่วนเด็กน้อยกิน ต้มผักขี้เหล็กเขาต้องต้มจักน้ำผักขี้เหล็ก
เนี่ยแต่มันสิจืดสองน้ำสามน้ำก็ว่าไป
ต้มมันจืดก็แกงเลยบ่ได้บ่
แกงก็ไปกินผู้เดียว
มันสิขมติ
ผมคักเนี่ย
หวานเป็นลมขมตายคือเขาว่า
ผมตาย
ยังคืออ่อนไว้เถอะ
อ๋อ
จุ่มลงมาหันมี
โอ้เจ้าสิเบิ่งคักเนาะ
มันก็เบิ่งตัวเนาะ นี่แหละพี่น้องชีวิตหมอลำนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ชีวิตหมอลำในสำนักงานตอนนี้เขากำลังไล่สด ซ้อมไล่สดอยู่ หลายผู้หลายคนเด้พี่น้อง ผมก็หัวกะมาฮอดวังหนึ่งวังใดนี่ จานเอพี่น้องจานเอ ห้อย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  เห็นกล้องมาอย่างนี้จะพากันหนีบ่นี่อย่าฟ้าวไปห้อย โอ้ย จานเอมือมีพี่น้อง ครับคุยกันเล่นๆครับพี่น้องนี่อันไอ้โป้งพี่น้องไอ้โป้ง
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ยไอ้โป้งพี่น้อง ไอ้โป้งมือแซกเข้า เขาเจ้ายากซ่อมพี่น้องเขาเจ้ายากซ่อม ซ่อมหลาย นะครับ ทีมอาจารย์นักดนตรี มันผู้ใดนี่ขึ้นรับเลยนี่
มือเบียดครับ
มือเบสโอ้ผู้ใดคุ้มอยู่หัน
มือกีตาร์ครับ
มือกีตาร์โอ้อันนี้ผู้ใดนี่
ผมมาจอยจานัดครับมือคีย์บอร์ด้
โอ มือคีย์บอร์ดโอ้ซื้อว่างได้ก่อ
ซื้อแอนแซนครับ
โอ้แอนเซนอาจารย์แอนเซน มือคีย์บอร์ดพี่น้อง นะครับ ผู้ใดคือ อยู่ในเปียนี่
มือกีตาร์ครับ
คือติ่งยุบๆเถอะ
เล่นโทรศัพท์บ่
บ่เอิดมันบ่เอิดบ่ แม่นบ่ เดี๋ยว ผู้ใดนี่ เบิ่งแหน่ ผู้ใดนี่ เอิดน้อย โอ้ย ห่าจกคอมึงเอ้ย มันคือคุ้มดีแท้ ฮะ
ไลฟ์สดบ่
ไลฟ์ บ่ได้ไลฟ์สดละ ไลฟ์เทปนี่ล่ะ เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
นอนครับ
ติเปติงยุบๆ อยู่ว่ามันเฮ็ดอีหยัง อาจารย์มือกีตาร์พี่น้อง นี่พี่น้องถามหาว่าสุดหล่อนี่ผู้นี้ละ
บ่หล่อเลยครับ
พี่น้องนะครับ บ่ทันมีเมีย
ครับ บ่มีครับ
แต่ว่าผู้สาวหลาย มีแต่ลูกแม่เฒ่าว่าซั่นว่า สร้างว่า เอา ครับ อยู่ในมุ้ง ครับ บรรยากาศเป็นเวลาตอนนี้เวลาบ่าย 3 57 พี่น้อง บรรยากาศฝนตก เลยพี่น้องพามาคุยกันเล่นๆ ซื่อๆ นะครับ เอาเล็กๆ น้อยๆ นะครับ จั่งเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่ง